สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่านะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่ มาเบิ่งกบตัวละ สามบาทพี่น้อง ว่านพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่นเราเมา เอาไปเบิดพนันละว่าพ่อพ่อพ่อหลายพวดแล้วนะ เอาไปหัดเลี้ยงซื้อพนันละว่า เมื่อเลยยั่งอยู่ครับยั่งอยู่ประมาณห้าหกร้อยตัวนี่แหละ นะครับกำลังงามนะครับตัวละสามบาทพี่น้อง มาหอดบ่อเด้อพี่น้องมาเอาเด้อมาอยู่บ่อก็ได้นี่ ตัวละสี่บาทก็สิลดราคาอยู่ดอกตัวละสามบาทก็สิลดลงให้อีกคือเก่านะครับ เดี๋ยวเตี้ยสะดวกนะครับพี่น้อง อะไรก็มาเบิ่งเอามาเรียกเอาพี่น้องมันมีหลายขนาดมีหลายไซส์แล้วครับอยู่เดินตอนนี้ มันมีอยู่สี่สามสองหนึ่งนะครับ มันมีหลายราคาเลยพี่น้องวันนี้ผมจะไทยมึงซึ่งสี่ใส่เลย นะครับ อันนี้ตัวละสามบาทพี่น้องนี่ มันเดี๋ยวว่ามันเพิ่นเดี๋ยวไปหมดพี่น้องทั้งเมืองขอนแก่นว่าโอ้มันหลายเดี๋ยวพะนะ หลาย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 พะนะเราว่า เรามือใหม่นะครับเราว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงน้องมึงก่อนพะนะ จังสีเมาอีกพะนะว่าเอาเลี้ยงเราไปขาย นะครับ ต้องไปปนน้ำเราว่า เอาไปหัดเลี้ยงหัดขายก่อนพะนะ เราว่า โอ้ยก็เราก็มานพวดแล้วพี่น้องนี่กบมีตัวใหญ่เนาะ นี่ลากลากอยู่พี่น้อง มีตัวงาม เอาไปสามารถใส่ถุงกอกขายก็ได้กันนะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวต้องเอาที่เฮ็ดนะครับ อันนั้นเหมาะสมนะเดี๋ยวสะดวกอันนี้เคยเฮ็ดแบบไหนก็เฮ็ดจังสั่นนะพี่น้อง นี่ เห็นไหมพี่น้องนั่งสลากอยู่นี่ ใต้ต้นมะขามนี่แหละ บ่ใต้ต้นมะขามคือเก่านี่ครับ ใส่มุ้งบ่มีผาปิดเลยพี่น้อง มีนกบ่บ่บ่เห็นนกมาเงินอิ่มแล้วบ่นกก็ได้ มาอยู่หลายปีบ่หลายเดือนแล้ว นะครับ นกมาลอยเต็กแล้วบ่ผมก็บ่ฮู้ บ่ได้มาจอบเบิ่งจักเที่ยหุ่นก็บ่มีหุ่นไลกาก็บ่มี นะครับ อยู่ในอยู่ในบ่อนี่มันมีสี่กระชังนี่พี่น้อง อันนั้นกระชังข้างๆกันนั่นสี่บาทใหญ่กว่ากัน อันนี้สามบาทนะครับนั่นสองบาทพี่น้องสองบาทใกล้ๆเดี๋ยวพายเบิ่งนะครับ ถ่ายเบิ่งทีละคลิปทีละคลิปนะพี่น้อง จับบ่ได้พี่น้องมันอยู่ในน้ำผมคันลงไปในน้ำ เบิ่งเอาแบบนี้ก็เห็นชัดเจนนะพี่น้องอืม กบงามงามพี่น้องเลย ว่ามีอย่างแล้วบัดนี้แม่ การเลี้ยงการจับการหยังก็มันก็เฮ็ดลงหมดเด้อคลิปก็ได้ จักสิการหยังบัดนี้ มันก็การขายนั่นตัวพี่น้อง มาเอาเด้อบัดนี้ ไปจะได้กบไปขาย รับประกันเลยเอามาจากนี้ สมมติซื้อสองบาท ก็ขายได้สี่บาท นะครับ ในเครื่องก็เครื่องต่อไป การไปเลี้ยงแห่งได้หลายก็กาวนะครับ นี่ การเพาะกบก็ซ้ำแล้วการเลี้ยงกบก็แล้วการให้อาหารก็แล้วทุกการเลยพี่น้องเอ้ย บัดว่าการขายบัดนี้ เขาเลี้ยงก็ต้องขายนะครับในเชิงธุรกิจ คันมันเลี้ยงไว้เพื่อศึกษาหรือว่าเลี้ยงหัดเลี้ยงนี่โอ้ยจังมันง่ายเลยพี่น้องซื้อกับช่างมาอันเดียวก็พอ คันมีน้ำยิงเนี่ยง่ายไงครับมันมีน้ำ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำยากนะครับ คันมันมีน้ำก็ใส่กระสังบกนะครับพี่น้อง การเลี้ยงกบเลี้ยงนี่ ตะกี้ผมก็เลี้ยงไม่ได้บัดนี้หรอก มาปีนี้แหละ มีผู้ซอยนะครับ มีปลานวลหมดแล้วปลานวลพยักหมดแล้วไปซอยเพาะปีกายผมเพาะเองได้หน่อยนึง พอมือว่าถึงนะครับปีนี้พอบ่ได้เลยตาย เป็นหยังวะ ก็เลยไปให้ปลานวลซอยเพาะนะพี่น้องโอ้ยเราพอออกเดือนหนึ่งสองเทียบนะ เอาลูกกบมาบัดนี้เอาหวกมาบัดนี้เอามาเลี้ยง แต่มันเลี้ยงกับว่าท่านบัดนี้ขายกับว่าท่านมันหลาย นะครับปีกายนี่ฮะ ปีกายเศรษฐกิจดีเนาะคนสั่งหลายหลายพี่น้องปีนี้คนบ่ค่อยสั่งเลยเป็นหยังบ่ แต่ก็มีเรื่อยๆอยู่ว่ามือละคนสองคนแล้วแต่จังหวะนะครับ สองสามมือคนหนึ่งแล้วแต่นะครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อตัวละสามบาทเด้อพี่น้องมาเอา บ้านใกล้เดือนเคียงกันนี่แหละนะครับ ตอนนี้บอยบ้านหนองกระนวน ตำบลบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์เดียวกันเบอร์เก้านะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมกดซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ